สวัสดีครับ วันนี้นอกสถานที่นะครับ โอ้โหลมแรงมาก ผมอยู่ที่สวนตะเยี่ยมนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมา รีวิวนะครับของสะสมไม่ใช่สิ มันจะเป็นเขาเรียกว่าแก้วน้ำนะครับของบิ๊กก้า ดาบพิฆาตอสูรนะครับ มีทั้งหมด3แบบนะครับอันนี้ แบบแรกนะครับ สีเขียว นี่แบบที่2นะครับ ฝาสีแดงๆนะครับ ฝาสีดำ อันนี้ก็จะเป็นภาค ย่านเริงรมย์นะครับ ราคา69 บาท สำหรับด้านในนะครับ ของแก้วก็จะมีขนมอยู่แต่ว่า เราไม่ได้แกะออกมานะครับ สวัสดีครับ วันก่อนไปที่แมคโครนะครับ ก็ได้ตัวนี้มานะครับ เป็นของ Big One นะครับ ก็คือ Biskio นะครับเป็นขนม กล่องก็จะเป็นดาบพิฆาตอสูรนะครับมีทั้งหมด3ลายนะครับ สีฟ้าสีเหลืองสีแดงนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น ข้าวโพดอบกรอบรสช็อกโกแลตครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นข้าวโพดอบกรอบรสบัตเตอร์ชีส ส่วนสีฟ้านี่ก็จะเป็นข้าวโพดอบกรอบกลิ่นวานิลามิลค์นะครับ เริ่มจาก สีฟ้านะครับข้าวโพดอบกรอบกลิ่นวานิลามิลค์ครับ น้ำหนักสุทธิ90 กรัมนะครับ นี่ ก็เป็น กรอบมาก กลิ่นวานิลา milk ครับ ก็เป็นกลิ่นวานิลา milk ครับ เป็นกลิ่น เป็นรสที่ เจอได้ในขนมบ่อยๆครับ ต่อไปนะครับ สีเหลือง ข้าวโพดอบกรอบรส butter cheese นะครับ เนี่ยครับ หน้าตาจะคล้ายๆกันนะครับกับวานิลา milk ก็ รสคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามันจะมีกลิ่นชีสอยู่ butter cheese เป็นกลิ่นเนย กับชีสนะครับ กล่องนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับ ก็จะเป็นรูปเสาหลักนะครับ ทั้งสองด้านอยู่ สุดท้ายนะครับ ข้าวโพดอบกรอบ รสช็อกโกแลตนะครับ กล่องสีแดง เนี่ยครับ ก็จะมี ผงช็อกโกแลตนะครับ ไม่ใช่ผงช็อกโกแลตสิ เป็นเหมือน ช็อกโกแลตนะครับ อยู่ด้านนอก กินเพลินครับ <laughs> หาซื้อได้ที่แมคโครนะครับ